ปวดสลักเพชรครับ ปวดสลักเพชรจมนั่นเอง ไม่ต้องไปหาหมอครับ เดี๋ยวทางนี้จะสอนให้เองครับ ด้วยเทคนิคง่ายๆทำที่บ้านหรือว่ามีเก้าอี้หนึ่งตัวก็ทำได้ครับ ด้วยการนั่งแบบนี้ครับ หาเก้าอี้หนึ่งตัวมานั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรายกขาอีกข้างหนึ่งมาวางนี้ครับ หลังจากนั้นใช้มือสองข้างครับ ถ้าเราปวดข้างขวาเราก็ยกขาขวาขึ้นมาพาดไว้อย่างนี้ ใช้มือสองข้างครับ กดลงไปเลยครับแล้วโน้มตัวลงไปเลย จะรู้สึกว่าตึงตรงสะโพกตรงขาหลังตรงนี้มากๆเลยครับ ค้างไว้ประมาณสัก10 วิครับ อย่างนี้นะครับทำวนไปครับประมาณสัก3รอบ หลังจากนั้นครับทำแบบนี้เสร็จแล้วค่อยๆโน้มตัวลงมาครับ แล้วจะตึงมากกว่าเดิมอีกครับ อย่างนี้นะครับค้างไว้ประมาณ10 วิเหมือนกันครับทำวนไป3รอบอย่างนี้ครับ ฝึกทำอย่างสม่ำเสมอครับ ไม่ต้องหาหมอเลยครับทำเองที่บ้านได้ด้วยเทคนิคนิดเดียวแค่นี้เองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ